สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราพบกันในช่วง soundDD on Tour ครับผมพาทุกท่านมาเปลี่ยนบรรยากาศกันที่ร้านอาหารบ้านพริกสวนนั่นเองครับผมอยู่ย่านนนทบุรีท่านผู้ชมไม่ไกลเลยนะฮะบรรยากาศดีแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยนะครับ งานของผมในวันนี้ก็คือการมาส่งมอบระบบเสียงให้กับทางร้านครับโดยทางร้านเนี่ยมีความต้องการที่จะจัดซื้อระบบเสียงสำหรับงานเล่นดนตรีสดนั่นเองครับท่านผู้ชมครับนี่เลยฮะห้องที่เขาจัดวางอุปกรณ์นะฮะเดิมทีร้านเนี่ยมีแค่ background music นะไม่มีดนตรีสดนะฮะเจอชุดนี้เข้าไปรับรองว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนครับ มาดูอุปกรณ์ที่ทางร้านใช้ดีกว่าครับไมโครโฟนจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากนี้ฮะ Shure Beta 58A นั่นเองครับมิกเซอร์กันบ้างทางร้านเลือกใช้ digital mix ครับ Yamaha DM3 ครับ ส่วนลำโพงที่เป็น Main PA ทางร้านเลือกใช้ JBL PRX1 นะครับเพราะว่าเจ้าของร้านเป็นแฟนพันธุ์แท้ JBL ครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้ดังกระหึ่มสะใจแน่นอนครับ ที่พูดแบบนี้เพราะว่า PRX1 นะครับมีกำลังขับสูงถึง 2,000 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอครับทางร้านเลือกจัดเป็นคู่เลยครับวางเป็นลำโพงสเตอร์เลย LR ซ้ายขวานะครับอยู่ในโซนของพื้นที่ indoor นะฮะแต่ว่าดังทั่วร้านแน่นอนท่านผู้ชม ผมได้ลอง test ดนตรีสดดูแล้วนะต้องบอกว่าฟังแล้วอินมากๆฮะเพราะว่ากระหึ่มเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ JBL แล้วมอนิเตอร์ก็ต้อง JBL เหมือนกันครับนี่เลยฮะ JBL IRX 112 นะครับมอนิเตอร์สำหรับนักดนตรี ผมถ่ายมุมกว้างให้ดูหน่อยนะฮะนี่เป็นมุมของนักดนตรีเขาท่านผู้ชมในร้านนะฮะเรียบง่ายกีตาร์เบสกลองคีย์บอร์ดและนอกจากนั้นต้องมีอุปกรณ์เสริมนี่เลยนะฮะ V-Box นะฮะตัวนี้ก็กันไฟย้อนรถจีรถฮัมได้ท่านผู้ชมช่วยได้เยอะนะครับ พอถึงเวลาใช้งานก็ control ผ่าน iPad ครับผมไหนๆก็ใช้เป็น Yamaha DM3 แล้วท่านผู้ชมปรับง่ายปรับคล่องนะอยู่ตรงไหนของร้านก็ปรับได้ เมื่อทีมงานของเรา set up เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ชัดเจ้าของร้านสุดหล่อของเราก็มา test กลองสักหน่อยฮะฟังเสียงกระเดื่องกันแน่นๆเลยจากมอนิเตอร์นะฮะแล้วก็จาก Main PA ตัวนี้เลยครับ และที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับไม่ใช่นักร้องที่ไหนนะฮะแต่คือเซลล์โครงการของเรานั่นเองที่ดูแลโปรเจกต์นี้นะครับผมนั่นก็คือคุณสงกรานต์นั่นเองนะครับซึ่งทางเจ้าตัวฝากกระซิบมาว่าอยากให้ออกแบบอะไรติดตั้งงานอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับยินดีรับใช้ครับ และเมื่อมาถึงร้านอาหารแล้วนะครับผมจะไม่ดูเมนูก็กระไรอยู่เห็นแค่เมนูไม่พอครับผมพาทุกท่านไปชมภาพหลังครัวกันเลยดีกว่า มาครับผมรวบบรรยากาศให้ทุกท่านชมเมนูกันคร่าวๆต้องบอกว่ามีเยอะมากๆหลากหลายเมนูเลยตอนนี้ผมแทบจะอดใจไม่ไหวแล้วนะครับในผ้าเช็ดหน้าในมือนี่เปียกเลยนะฮะไม่ได้เปียกเหงื่อนะครับผมที่เปียกนี่ก็คือน้ำลายของแอดมินนั่นเองท่านผู้ชมทนไม่ไหวแล้วหิวมากเลยไปฟังบทสัมภาษณ์บ้างดีกว่าครับ
ค่ะร้านอาหารบ้านพริกสวนนะคะอยู่ซอยวัดพระเงินค่ะเป็นร้านอาหารไทยนะคะ ค่ะเมนูแนะนำที่ร้านบ้านพริกสวนของเรานะคะก็จะมียำวุ้นเส้นโบราณค่ะกระพงทอดน้ำปลาผัดฉาปลาคังค่ะ แกงป่านะคะแล้วก็เมนูเป็น เนื้อปลาเก๋าค่ะต้มยำลวกจิ้มนะคะ สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของร้านบ้านพริกสวนนะคะก็จะเป็นบรรยากาศธรรมชาติค่ะของเราก็จะมีสวนต้นไม้ธรรมชาติมีคลองค่ะมีสนามหญ้าแล้วก็มีดนตรีสดด้วยนะคะ เวลาให้บริการของร้านก็คือ 11 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะสำหรับวันหยุดของร้านเรานะคะก็จะหยุดเดือนละ 3 วันนะคะ สามารถตรวจสอบวันหยุดของร้านเราได้ที่เพจ Facebook ร้านบ้านพริกสวนนะคะ สำรองที่นั่งได้นะคะโทร 021020495 ค่ะ ถ้ามาถนนกาญจนาภิเษกนะคะก็จะเข้าซอยวัดพระเงินค่ะเข้าซอยวัดพระเงินมาเสร็จแล้วก็จะเข้าซอยวัดบางค้ออีกทีมาสุดทางก็จะเจอร้านเลยค่ะ ค่ะขอฝากร้านบ้านพริกสวนไว้ด้วยนะคะอาหารอร่อยบรรยากาศธรรมชาติค่ะบริการเป็นกันเองค่ะ แล้วก็อาหารของเราสดสะอาดได้คุณภาพแน่นอนค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะฮะใครมีโอกาสนะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับผมที่ร้านอาหารบ้านพริกสวนนะครับไม่ไกลเลยนะฮะบรรยากาศดีดนตรีไพเราะและอาหารอร่อยอย่างแน่นอนท่านผู้ชมฮะก็อย่างที่เห็นไปนะครับก็มีหลากหลายโซนให้เลือกนั่งครับที่เป็น indoor เป็น outdoor นะครับผมแล้วก็ในส่วนของที่เป็นซุ้มเองก็มีนะครับรวมไปถึงพื้นที่จัดกิจกรรมขนาดใหญ่ที่ท่านเห็นอยู่ครับแน่นอนครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าฮะเน้นย้ำกันทุกครั้งก่อนจากกันครับผมซื้อเครื่องเสียงดีๆได้ความรู้สึกดีๆมีที่นี่ที่เดียวที่ sounddd.shop ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ